ครับพี่น้องครับเจอกันอีกแล้วครับผม หวยฮานอย วันนี้ผมเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่ครับผม มาไปตามสูตร วันนี้เจาะ บนเจาะล่างมาเรียบร้อยนะครับผม หน่วยที่8หน่วยที่8นะครับผม เจาะได้ อันนี้ เด่น6ลอง7เจาะบนล่าง เจาะบนล่างได้นะครับผม64 65 66แล้วก็67 74 75 76แล้วก็77ตัวฮานอยของผมนี่ เอาไปเล่นได้ทั้ง3หน่อยนะครับ เอาลงหน่อยครับ ลุมนอย พิเศษ ธรรมดา และ VIP เอาไปเล่นเลยครับผม เมื่อวานนี้แนวทาง เมื่อวานแนวทาง เข้า 99 ครับ เข้า 99 มีเข้าพิเศษ เข้าพิเศษด้วย ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับผม เจาะบนเจาะล่างอย่าลืมนะครับ64 65 66 67 74 75 76 77สังเกตดูดีว่าฮานอยชอบเบิ้ล หรือชอบเลขหาม3ตัวนี้ผมจะไม่ค่อยให้เพราะผม ไม่ค่อยมั่นใจ ผมมั่นใจเฉพาะเลข2ตัวของผม ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องที่ดูจนจบนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ จะไม่พลาดคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆนะครับผม